หลายคนที่ชอบสั่งของออนไลน์จากต่างประเทศ แน่นอนว่ามีหนึ่งสิ่งที่น่ากังวลก็คือ สั่งของมาแล้วจะโดนศุลกากรหรือไม่ ถ้าโดนจะมีวิธีการอย่างไร เพื่อได้สินค้าที่สั่งถึงมือเราแบบเร็วที่สุด ไปชมวิธีการกันเลยครับ ทั้งหมดนี้นะฮะเป็นประสบการณ์ของผมเองที่ชื่นชอบในการสั่งของออนไลน์จากต่างประเทศอยู่บ่อยๆ เนื่องจากของมีราคาถูก บางสินค้าถูกจนน่าตกใจ หรือบางสินค้าหาซื้อจากภายในประเทศไม่ได้ ผมก็จะสั่งผ่านแอป eBay หรือไม่ก็ AliExpress เป็นต้น เคสนี้นะฮะผมขอยกตัวอย่างจากการสั่งสินค้าจาก AliExpress ซึ่งเป็นแอปขายสินค้าออนไลน์ที่น่าเชื่อถือครับ เอาเป็นว่าถ้าสั่งซื้อของจากผู้ขายจากจีน หรือโซนเอเชีย แนะนำเลยครับแอปนี้ซื้อมาไม่เคยโดนโกงสักครั้ง การติดตามสินค้าก็ถือว่าโอเคละเอียดมากๆครับ เคสนี้นะฮะผมสั่งไดสตาร์ทมา 3 ตัว ราคารวมส่งแล้วก็ตกประมาณ 3,000 บาท แน่นอนครับว่าสั่งจำนวนมากกว่า 1 มีโอกาสโดนศุลกากรแน่ๆ และสุดท้ายนะฮะก็โดนจริงๆ ก่อนหน้านี้ผมเคยสั่งมาแล้ว 1 ตัว ตกราคาตัวละ 1,400 บาท แต่ไม่โดนศุลกากร โดยส่วนใหญ่นะฮะถ้าสั่งสินค้าทีละ 1 ชิ้น ไม่ว่าจะถูกหรือแพง ผมก็ไม่เคยโดนศุลกากรเลยสักครั้ง เอาละครับ เมื่อโดนศุลกากร สถานะในการจัดส่งภาษาไทยนะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ ถูกระงับโดยศุลกากร ส่วนภาษาอังกฤษนะฮะก็จะขึ้นข้อความประมาณนี้ ซึ่งเราก็ไม่ต้องตกใจนะครับ รอต่อไปอีกเฉลี่ยก็ประมาณวัน 2 วัน หรือไม่เกิน 1 สัปดาห์ ซึ่งเราก็ไม่ต้องติดต่อศุลกากรแต่อย่างใด จากนั้นนะครับ เมื่อสถานะการจัดส่งขึ้นว่าล้มเหลว กรุณาติดต่อไปรษณีย์ ถ้ามีข้อความพูดถึงไปรษณีย์เมื่อไหร่ แสดงว่าสินค้าของเรามาถึงไปรษณีย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อความรวดเร็วในการได้รับสินค้านะครับ ให้เราหาเบอร์โทรศัพท์ของไปรษณีย์ปลายทางที่อยู่ในเขต หรืออยู่ในอำเภอของเรา ค้นหาจาก Google นี่แหละครับ โทรไปหาไปรษณีย์แล้วถามว่ามีพัสดุของเราที่โดนศุลกากรหรือไม่ ถ้ามีนะฮะต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่ เขาก็จะแจ้งเรามาครับ ซึ่งจากประสบการณ์ผมเองก็จะโดนคิดเพิ่มประมาณ 10% ของราคาสินค้าที่เราสั่ง เคสนี้นะฮะราคาประมาณ 3,000 บาท ผมโดนภาษีไป 283 บาท บวกค่าธรรมเนียมไปรษณีย์อีก 20 บาท รวมแล้วก็ 303 บาท เมื่อรู้ราคานะครับ ก็เดินทางไปจ่ายเงินที่ไปรษณีย์แล้วก็รับสินค้าด้วยตัวเอง ในกรณีที่โทรติดต่อไปรษณีย์ไม่ได้นะครับ ก็ให้เราเดินทางไปติดต่อไปรษณีย์ด้วยตัวเองครับผม ซึ่งถ้าเป็นขั้นตอนปกตินะครับ เมื่อสินค้าของเราส่งถึงไปรษณีย์แล้ว ศุลกากรก็จะส่งจดหมายมาให้เราไปชำระเงิน เป็นเงินเท่าไหร่ ต้องไปจ่ายที่ไปรษณีย์ไหน ซึ่งก็ต้องรอเพิ่มประมาณ 1 สัปดาห์ ถ้าเราโอเคนะครับ ก็ไปจัดการต่อที่ไปรษณีย์ก็จบ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเงินที่ถูกเรียกแพงไป ก็สามารถทำหนังสืออุทธรณ์ได้ ต่อรองกันกว่าทั้งสองฝ่ายโอเคนั่นแหละครับ ค่อยไปรับสินค้า เรื่องของเวลาก็ไม่ต้องพูดถึง สรุปภาพรวมนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าผมสั่งไดสตาร์ท1ตัว ไม่โดนศุลกากร ราคาจะตกอยู่ที่ตัวละ 1,400 บาท ไม่ต้องยุ่งยาก สินค้าส่งถึงมือเรา แต่ถ้าสั่งสินค้า 3 ตัว โดนศุลกากร เบ็ดเสร็จแล้วไดสตาร์ทตกตัวละ 1,100 บาท ไปรับสินค้าเองที่ไปรษณีย์ เพื่อนๆก็ลองชั่งดูเอาแล้วกันครับว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน